สวัสดีครับ พบกันช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเสนอในหัวข้อของ Windows App นะครับ ก็คือ การลงทะเบียนกับการถอนการลงทะเบียนนะครับ อันนี้เรามาดูกันว่า ตอนนี้เนี่ยมีใครลงทะเบียนบ้างนะครับ เราจะมาดูที่หน้าเว็บก็ได้นะครับแอดมิน นะครับ ผมเข้าหน้าเว็บนะฮะ ผมก็จะมาดูบุคคลที่ลงทะเบียนนะฮะ โอเคนะครับ search หานะครับ บุคคลเป็นภาษาไทยนะครับ นอหนูนะกันนะฮะ มันก็จะมีบุคคลนี้นะฮะที่ลงทะเบียนมีผม นะครับ มี ใช้รูปตัวแทนนะครับ แล้วก็จะมีสอเสือมีไม้มีนะฮะ โอเค นะครับ แล้วก็อย่างอื่นมีไหมฮะยอยักษ์มีไหมไม่มีไม่พบข้อมูลนะฮะ ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์ไม่มี ขึ้นต้นด้วย กอไก่อ่ะยังมีผม เพราะมีอักษรกอไก่อยู่ข้างในนะฮะ ขึ้นต้นด้วย คอควายมีไหมฮะ ไม่มีไม่พบข้อมูลนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะทางฝั่ง ของตัว Windows App นะครับ เราก็จะมี โปรแกรมในการถอน นะครับ ก็คือโปรแกรมในการ ในการถอนการลงทะเบียนก็คือจะค้นหาก่อนแล้วค่อยถอนนะครับ ก็คือเราจะเข้ามาดูที่ตัว Search Del ตัวนี้นะฮะ จะรันขึ้นมาก่อนนะครับ ใส่นอนหนูเข้าไปนะฮะ โอเค ตัวนี้เหมือนกันนะฮะนี่ผมค้นจากทางด้านฝั่ง Windows นะครับ ซึ่งติดต่อ Database นะฮะ แต่ว่ามันจะมีปุ่มสีแดงนี่อันตรายนะฮะ ตัวนี้คือถอน นะครับ แต่ก่อนที่จะถอนเนี่ย เดี๋ยวคุณมาดูการสแกนก่อนนะครับ ผมมาเปิด ตัวสแกน นะครับ นี่ผมรีโมทเข้ามาที่เครื่องนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะฮะ ตอนนี้แสงผมมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเจอชื่อผมนะฮะ เดี๋ยวผมใส่หน้ากากดูครับ กล้องตัวนี้คือแสงสว่างที่ห้องผมเนี่ยมันไม่เพียงพอด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ใส่หน้ากากก็ยังเจอรจนกรนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่ตัวหน้าเว็บนะฮะ ในฝั่งหน้าเว็บเนี่ยเราก็จะมาดูข้อมูลล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็คือเมื่อกี้ที่ผมสแกนมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมาสองวินะฮะโอเค ตัวนี้นะฮะ ก็คือถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับ ล่าสุดก็คือคนนี้นะครับ ล็อกอินเข้ามาในเวลาเท่านี้นะครับ หรือเราจะมาเรียงดูนะครับ เรียงตามลำดับก็ได้นะฮะ ข้อมูลเข้าออกยังไม่มีนะครับ เพราะเขายังไม่ออกนะครับ อันนี้เรามาดูบุคคลที่ลงทะเบียนนะครับอ่า โอเค บุคคลที่ลงทะเบียนเนี่ยเราต้องใส่ภาษาไทยนะครับ รจนกรปุ๊บนะฮะ อ่าโอเคนะฮะผมป้อนรอเรือเนี่ยมันมีทั้งสามคนก็คือขึ้นมาอย่างนี้นะฮะตอนนี้บุคคลเนี่ยมีนะฮะเดี๋ยวผมจะถอนถอนตัวผมเองเนี่ยออกจากระบบแล้วลองสแกนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องมาที่ Windows App นะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ตัว Windows App อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับป้อนรอเรือนะครับ ผมจะถอน นะครับเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมจะถอนตัวผมเองออกไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยลงทะเบียนใหม่นะครับก็คือถ้าผมกดถอนไปปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะ ถอนชื่อนี้ออกแต่มันต้อง train ระบบ train คนที่เหลือใหม่เนี่ยส่งขึ้นกลับกลับไปที่ระบบใหม่นะครับเดี๋ยวกดถอนนะครับโอเคมันรันนะฮะอันนี้คือคนที่อยู่ในจะไม่มีหน้าผมละ ที่ขึ้นไปใหม่ นะครับตอนนี้คือถ้าผมกลับมา search หาอีกทีหนึ่ง นะครับรอเรือเหมือนเดิมนะฮะ มันจะไม่มีชื่อนายรจนกรขึ้นมาแล้วถูกไหมครับไปที่หน้าเว็บเหมือนกัน นะครับในว่าเว็บเนี่ยนะครับ ลอง refresh ตัวนี้ใหม่นะฮะแล้วก็ค้นหาใหม่นะฮะรอเรือปุ๊บมันก็จะไม่มีละมีแต่คนอื่นนะครับเสร็จแล้วผมก็ยังต้องลองไปลองสแกนดูนะครับว่า ระบบเนี่ยมันจะยังเจอผมอยู่ไหมนะครับผมลอง สแกนใหม่นะฮะแต่ว่าผมต้อง restart ระบบนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอออกนี้ไปก่อนนะครับ สตาร์ทใหม่นะครับ คือระบบมันจะโหลดไฟล์ตัวที่เป็น training เข้ามาใหม่นะฮะโอเค นะครับ นี่นะฮะไม่เจอแล้วเห็นไหมฮะ มันจะขึ้น no pass แล้วนะฮะ ต่อให้ผมไม่ใส่หน้ากากมันก็จะไม่เห็นผมนะฮะ ตอนนี้คือแสงมันเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็คือ no pass ไม่รู้จักจะไม่รู้จักชื่อแล้วนี่ผมอยากทำให้มันรู้จักของตัวผมเองบ้างเนี่ยผมก็ต้อง ไปทำการลงทะเบียนใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้การลงทะเบียนเนี่ยผมจะต้องมาที่ ตัวที่เป็นฝั่ง Windows App ตัวนี้นะฮะแต่ว่าอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเป็นโปรแกรม Register นะครับในหัวข้อหนึ่ง นะครับซึ่ง ผมจะต้อง ไปลงทะเบียนใหม่ก็คือผมจะรันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ระบบมันจะเตือนว่าคุณต่อกล้องเรียบร้อยหรือยัง ยู เอส บี นะครับต่อคอมพิวเตอร์เรียบร้อยปุ๊บ นี่นะครับผมก็จะใส่ชื่อเข้าไป นะครับภาษาไทยนะฮะ โอเค ใส่ตามนี้นะฮะ ตัวนี้เราทำตรวจสอบไปแล้วนะครับถ้าไม่ป้อนไม่อะไรก็จะมีปัญหานะครับ โอเคชื่อภาษาอังกฤษนะฮะเราใส่ภาษาไทยก็ไม่ได้นะฮะ ใส่ชื่อเต็มนามสกุลเต็มเข้าไปเลยนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับเลือกบัตรประชาชนนะครับถ้าเราเป็นสัญชาติไทยเราก็เลือกนะฮะ ถ้าใส่มั่ว จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ บัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะครับผมใส่ให้มันตรงๆ
สองกิโลยี่สิบบาทครับเอาสดจากไร่ใหม่จากสวนกันเลยนะครับ
นะครับวันเดือนปีเกิดนะฮะใส่เข้าไป สมมุติว่าเป็นพศสองห้า หนึ่งสองอย่างนี้นะฮะใส่เข้าไปปุ๊บนะฮะแผนกก็แล้วแต่นะครับตรงนี้คือจะเป็น ไอ ที ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้เพศ นะครับเลือกไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับน้ำหนักสักเจ็ดสิบ นะครับความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ถ้าใส่เกินมีปัญหาใช่ไหมฮะตรงนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แค่นี้นะครับแล้วก็ดำเนินการ ครับมันก็จะรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องเปิดมาแล้วนะฮะผมจะถ่ายภาพผมที่หนึ่งเห็นไหมครับเคาน์เตอร์ภาพสามแล้วนะครับ นี่ผมถ่ายภาพผมในขณะที่ใส่แว่นเนี่ยผมถอดแว่นออกตามอิริยาบถเลยฮะ ตรงนี้นะครับแต่ควรจะถ้าเราต้องการให้มัน detect หน้ากากเราควรจะใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันตรวจจับ ภาพที่เราใส่หน้ากากด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะทำไปทั้งหมด มันจะนับทั้งหมดถึงภาพที่ห้าสิบ นะครับแล้วก็จะนำไป train ระบบขึ้นไปใหม่ เราจะได้ ไอ ดี ใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะดูว่า ไอ ดี เราได้ ไอ ดี อะไร นะครับ ตัวนี้คือ train นะฮะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้มันระบบมันทำงานเรียบร้อยนะครับอันนี้การส่งผ่านเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยเราก็ปิดหน้าต่างไปโอเคนะครับปิดโปรแกรมไปเรียบร้อยนะฮะนี่คือข้อมูลที่ลงทะเบียนไป นะครับเสร็จแล้วเราปิดเสร็จแล้วเรามาที่หน้าเว็บนะครับ ข้อมูลบุคคลนะครับ อ่าโอเคตรงนี้คือ ป้อนภาษาไทยใช่ไหมฮะรอเรือมีไหม เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับเป็นภาษาไทย รอเรือนะครับ รจนกรมีแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ได้ ไอ ดี เจ็ด นะครับตามนี้ที่ป้อนมานะฮะเมื่อกี้นี้ นะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสูงเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้าภาพใหม่นะครับตรงนี้ ตอนนี้คือข้อมูลในระบบมันมีแล้วคราวนี้เราก็กลับมาที่โปรแกรม Scan นะครับมา Scan ใบหน้าใหม่ ทีหนึ่ง นะครับเรา run จริงๆแล้วโปรแกรมนี้ run auto นะครับแต่นี่มันเป็นการ test นะครับผมเลยสั่งให้ run manual ไป นะครับอันนี้ขยายใหญ่นิดนึงอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่นะฮะขึ้นชื่อรจนกรนะฮะ โอเค delay ไว้สามวิเปิดประตู นะครับเดี๋ยวให้มันขึ้นชื่อนิดนึงหน้าจอมัน เห็นไหมฮะขึ้นรจนกรเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเห็นผมละ โอเคนะครับส่วนรูปอื่นก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือผมปิดโปรแกรมไปก่อนในการสแกน นะครับส่วนรูปอื่นก็สมาชิกท่านอื่นก็จะเหมือนกันนะครับถ้าเรามาดูที่ reload ก็คือ ล่าสุด นะครับล่าสุดผมมาสแกนที่นี่เวลานี้นะครับอุณหภูมิเท่านี้นะครับโอเค นะครับนี่ก็คือระบบการทำงานของมันนะครับถ้าเราจะถอนการลงทะเบียนหรือลงทะเบียนใหม่ นะครับแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเหลือบุคคลบุคคลหนึ่ง นะครับในการลงทะเบียนหมายความว่า จะต้องเหลืออยู่บุคคลหนึ่งในโปรแกรมเนี่ยผมยังไม่ได้ดักตรงที่ว่าถ้าไม่มีใครเลยเนี่ยก็คือให้มันลบทั้งหมดเลยซึ่งก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าถ้าลบทั้งหมดเลยมันก็คือไม่จำใครเลย นะครับแต่เราให้เหลือไว้หนึ่งคนคนสุดท้ายนะครับที่ที่ระบบจะจำได้ นะครับโอเคนะครับหลักการมันก็จะมีอยู่แบบนี้นะครับซึ่งเราใช้หลักการของตัวนี้นะครับอธิบายโค้ดนิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับฝั่งลบนะครับมันจะมี เอ พี ไอ คอยรับ นะครับเรียกฟังก์ชันนี้ทำงานนะครับแต่ว่า ตัวที่ สั่งด้วย เอช ที เอ มานะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะมันจะมีการผ่านพารามิเตอร์เข้ามาที่ตัว ตัวนี้เป็นการเรียก shell ActiveX Object นะครับ โปรแกรม remove member dot exe นี่เกิดจาก Python มา compile นะครับเดี๋ยวลองให้ดู Python นิดหนึ่ง นะครับถ้าเรามาเปิด Python เนี่ย เราก็จะมาเปิดที่ตัวนี้นะครับ เราจะมาดูในโค้ด Python นิดหนึ่งนะฮะ โค้ด Python ของผมเนี่ยก็จะอยู่ใน remove remember นะครับตรงนี้นะฮะ อ่าไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เปิดจากตัวนี้ก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ remove remember เนี่ยมันจะทำอยู่ในส่วนของ train นะครับแล้วก็ส่วนของการจัดการนะครับ พวก directory ที่เก็บภาพนะครับแสดงว่าในนี้นะฮะในระบบเราเนี่ยมันจะมี directory ที่เก็บภาพเก็บ data set นะครับก็จะมีชื่อนายนี้นะฮะอยู่นะครับ โอเคนะครับ data set ตัวนี้เนี่ยก็จะมีชื่อของ บุคคลนะครับที่เราเคยลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะอย่างเช่น ถ้าผมเข้ามาในนี้นะฮะเข้ามาใน ในโฟลเดอร์ของมันเนี่ยมาดูใน Data Set อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์รจนกรโอโคสิตที่ลงทะเบียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ คนที่เคยลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของนภพรอย่างนี้นะฮะบุคคลอื่นๆนะครับสุภาพรอย่างนี้นะฮะที่ลงทะเบียนไว้นะครับ นะฮะตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราลบมันก็จะเคลียร์ตรงนี้ไปด้วยนะครับลักษณะนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นไฟล์ train นะครับ ไฟล์ training เนี่ยมันจะอยู่ใน recognizer นะครับแล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คือว่า pick member นะครับ pick member นี้ก็คือจะเก็บ ตัวนี้นะครับถ้าดูข้างในนี้นะฮะ pick member เนี่ย มันจะเก็บรูปก่อนที่เนี่ยฮะรูปล่าสุดสมาชิกนะครับซึ่งค้นหาจากทางหน้าเว็บจะคือสามรูปนี้นะครับสังเกตที่หน้าเว็บนะฮะถ้าผมไปค้นหา ผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับใส่ภาษาไทยเข้าไปนะครับ ค้นหานวพรนะครับ รูปนี้นะฮะรูปนี้ก็คือที่เมื่อกี้นี้นะฮะที่มาโชว์นี่คือรูปนี้นะฮะรูปผม ถ้าผม search หาก็คือรูปนี้นะครับนี่บนระบบนะครับบนเว็บนะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะฮะมันก็จะเป็นรูปสมาชิกที่ยังคงอยู่ในระบบนี้อยู่นะครับโอเคนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอ พอมัน remove นะครับตาม โอ เอส นี้นะฮะ remove เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมา train นะครับ train เป็นลักษณะของ เอ ไอ นะครับ การ train train ลักษณะของ ออกมาเป็นไฟล์นะครับไฟล์ .yml ก็คือ ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็จะเป็น matrix ของใบหน้า เดี๋ยวผมเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้ว transfer ขึ้นไปโดย Secure Shell นะครับ transfer รูป transfer ไฟล์นี้ขึ้นไปที่path นี้นะครับ โดยคำสั่ง Linux นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูที่ตัว ตัวนี้นะฮะ ตัวที่เราเรา train เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ส่งขึ้นไปในระบบเรียบร้อยนะครับ มันก็จะ ทำงานได้ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ